อะไร
เน็ตเน็ตแบบร้องไห้แล้วเหรอ
เน็ตเน็ตร้องไห้แล้ว
นี่ไงเดี๋ยวนี้เช็ดกล้องก่อนความสะอาด
มาโก้มาแล้วตาโก้บ้าง
มาละ
เออไม่ใช่คนไทยครับพูดพูดไทยพูดไทยได้นิดน้อย
เอา อันนั้น
แต่ว่าพูด
อ่ะเกาหลี
พูดเกาหลีได้
มาได้เลยเหรอ
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วอันยอง
อันยอง
เริ่มแล้วอันยองอาเซโย
โอปอ
อันยองฮะ
เพกูป่า
เพโกผา
เพกูป่า
อ่า คำศัพท์ที่เราเรียนรู้มีอะไรบ้างดีกว่า
อ่ะเพกูป่าหิว
อ่ะเพโกผาผาโกเพ
อ่าแปลว่าอะไร
พาเขาผีแปลว่า
ผาโกเพอะ
แปลว่าอะไร
แปลว่าหิว
ขากูเป๋เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อะไรก็
แปลว่าอะไรนะ
มันง่ายๆคือคือคำศัพท์พื้นฐานเกาหลีคือมัน
ยังไง
เฮ้ย
ง่ายผมเรียนรู้มา
อ่ะ
อ่าโอเค
ไวมากอย่างเช่นอันยองอะไรเงี้ย
คำว่าอะไร
อันยอง
เออ
คือเราเรามาเจอกันใช่ไหมเราก็สวัสดีอันยองแต่
อ่
เออ
ว่า
า
ถ้าเกิดเราจากกันเราก็แค่ไอ้นี่ ยองอัน
อ๋อ
มันก็คือแบบ
อ๋อก็ก็ไม่ต่างกันนะ
ยองอันเหรอ
เออ
แล้วถ้าเกิดปวดขี้อ่ะ
เออ
ฮะ
ก็ปวดขี้อ่ะ
ก็
ก็อาจจะต้อง
อันนั้นอาจจะเป็นยองยอง
อันนั้นอันนั้นอาจ
ยอง
ยอง
ยองยอง
ใช่เพราะว่าเป็นแบบเออโถคอห่านอะ
เศร้าละ
แต่คำศัพท์ที่ผมเรียนรู้อะ
เออ
จัน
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 เรียน สนุกเลยอันนี้
จำด้วยคำเดียว จัน อังคารไม่ใช่นะ
แต่พี่เห็นเขามารอนะวันเนี้ยเขามา
อ่ะพี่บอลก็ไรหรอ
ใช่เขาเขาบอกให้หลายเขาบอกให้มีหลายๆกล้อง
มึงพิมพ์มาของมึงกล้องส่องดีโก้
อันนี้กล้องสองเขียนยังไง
กล้องเอา
เขียนยังไง
เอามึงพิมพ์
พิมพ์ไงคอมเมนต์
เขียนยังไง
แล้วกูถือให้แล้วมึงพิมพ์
แล้วก็กด
อ่าโอเคกล้องสอง
แล้วก็ปักหมุด
หรือว่าเราตั้งไว้ตรงนู้นนะ
อันนี้กล้องสอดแนบดีกว่า
อ่ะเก็บก่อนนะ
อ่าแล้วไงต่อแล้วก็ปักหมุดเหรอ
อ่ะอันนี้
ใช่
กล้องหนึ่ง นี่นะครับกล้องหนึ่งของผมอยู่ตรงนี้
Yes อ่ะ
อ่านู้นกล้องสองกล้องสาม
อันนี้
เรามานั่งคุยกันเหรอ
ใช่
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น behind the scene
อันอันนี้กล้องแคบแล้วกันนะอันนี้เป็นกล้องแคบ
เออเข้าหน้า
อันนี้เข้าหน้าละอันนี้เก็บหน้าอ่ะ
อ่ะ
ให้เขานั่งด้วย
ก็คือยังไง
อ่ายังไง
กูอ่านคอมเมนต์ยังไงอ่านคุณโก้อ่านคอมเมนต์
นี่อ่านคอมเมนต์ให้
เออ
อ่า
อ่านี้
มัน
อาซาซึมิดะ
มันอุตส่าห์พยายามแบบเชื่อมเน็ตมาเมื่อกี้
ไว้ที่เช่น
ใช่
เห็นมันจะต่อสายตรงไปหาทางไทยเลย
ขอต้องใส่
เฮ้ย
แล้วเขาต่อสายตรงนะ
จริงเหรอ
เหมือนเขาโทรไปหาเพื่อนเขาแล้วคนที่ซวยเป็นเพื่อนเขานะ
โอ้
ที่จะต้องแบบวิ่งไปศูนย์ให้วิ่งไปทำนู่นนี่
เอา
จริงเห
ไม่คือ
ให้ไปคุยกับ
รอ
call center ไปคุยอะไรให้
คือแค่จะเชื่อม Wi-Fi ต้องไปที่ไทยเลยเหรอ
เพื่อ เพื่อที่จะเพื่อที่จะขอซื้อเน็ตมาเพราะเน็ตเขาหมด
อ่า
แล้วเขาติดปัญหาอะไรไม่รู้
เอ้ย
แล้วเขาพอเขามีเน็ตแล้วเขาก็ถึงมาไลฟ์
แล้ว แล้วเน็ตเราจะไม่หมดหรอ
เน็ตเราไม่หมดเน็ตนี้มึงกูซื้อเน็ตแล้ว
เราใช้ Wi-Fi
เนี่ย
สามสิบกิกค่ะ
ทุกคนตอนเนี้ย จะหมดแต่คนที่เหลือคือพี่ยิน
พอพี่เห็น
เพราะเขากลัวเน็ตหมดคนเดียว
มึงกูซื้อเน็ตแล้วสามสิบกิก
เดี๋ยวซื้อเพิ่มอยู่แล้ว
แต่นี่ใช้ Wi-Fi
อืม
กูซื้อเพิ่มไปแล้วพันเก้า
นะ
เดี๋ยวซื้อเพิ่มไอ้ตัวนั้น
สุด
กูเสียค่าโทรไปสองพัน
ตัวนั้นเริ่ม
ๆใช่เพราะมึงอยู่นี่ปีหนึ่งไง
อืม
ใช่เอาซีรีส์เซ
โดนไปสองโดนไปสองพันแล้ว
กูเสียค่าโทรกูนาทีละห้าสิบหกบาทกูนึกว่าได้เก้าบาทอ๋อนี่ที่เวียดนาม
เออ
ที่เวียดนามกูหมดไปไม่ไม่ถึงห้าร้อยแต่พอมาเกาหลีปุ๊บมีแต่คนโทรหากูหมดไปละสองพัน
สุดๆมึงอ่ะต่อไปเป็นการรับชมเป่าคุยอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดไลฟ์เลยปิดไลฟ์เลย ปิดไล ไอ้เหี้ยกูขอแล้ว
อ่ะเพราะว่าตอนนี้ยาว ตอนนี้ตอนนี้ยาว
สำหรับวันนี้นะฮะ
กูไม่รู้เลยว่ามึงเอาขลุ่ยมาจนกระทั่งมึงหยิบออกมาเนี่ยแหละ นะเอาเหอะ
ตัวนี้ยาวบอกเลย
ฝึกร้องฝึกเป่าไปเลย
โอเคอ่ะ
ถ้าได้หยิบมาแล้วอ่ะ
ได้ แล้วมีหลายกล้องเหมือนกันเนาะหลายมุม
ก็หลายโมงไหม
พอมึงพอมึงหยิบขลุ่ยออกมาปุ๊บกูปวดหัวเลย
อืม
ไทลีนอลกูเดินไป
เข้าเลยเหรอ
เดินไปร้านขายยาแล้วก็ 안녕하세요
เออ
ไทลีนอลไทลีนอลอย่างนี้เลย
อ่า หนูไม่รู้จะดูจากไหน
เอางี้พี่
เออ
พี่วอยสอนพี่หยิบเป่าขลุ่ยหน่อย
อ่ะเรามีกิจกรรมมาเลย
อ่าอ่าเร็วอ่าลองดู
ฮะ
ให้พี่ลองเป่าดูเผื่อเขาจะอิน
เออ
เป่าคุย
get into เขาเวลาเขาได้ยินเสียงเขาจะได้นึกภาพได้ว่าอ๋อดนตรีแบบนี้มันนึกถึงอะไร
ใช่
อ่าน่าสนใจ
อ่ะอ่ะลองเป่าดูลูก อ่ะ
เป่าไม่เป็นน้ำลายมันก็กระเด็นดิ
ไม่กระเด็นมันสี่สเปลแอลกอฮอล์แล้ว
ไอ้ก็เดิน ไล่ไล่โน้ตอย่างเงี้ย
อะไรโน้ตอย่างนี้อ่ะไหนลองดูไป
คือ
จับบนสามจับล่างสี่พี่ไม่เคยเรียนเหรอตอนมัธยมอ่ะ
ไม่เรียน
นี่ไง
ผมเป่านี่
เรียนอย่าบอกเรียนมาแต่ ตอนกูเรียนมาแต่กูเรียนอันนี้เลยเชลโล
เอาเป่าเลยฟุต
อืม
สี่ไวโอลิน
หรือเครื่องกูถ่ายเป็นบล็อก ได้ไหม
อ้าว เป็นแบบลงอะไรกัน
มึงไม่มี vlog บอกเลยว่าไม่มี vlog
แต่เราไม่มีบล็อกนะ
เออ
ก่อนถ่ายบอกว่าตื่นก่อน
ตื่นกันให้ไหวก่อน
ตื่นกัน